สวัสดีค่ะ เรา Chiiaki ซังเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Husk เกมนี้เป็นเรื่องราวของเราที่ได้รับมรดกมาจาก เอ่อ ญาติห่างๆ ห่างๆ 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 ซึ่งมันเป็นคฤหาสน์เก่าๆหลังหนึ่งที่อยู่กลางป่า เราก็จะได้ไปพักผ่อนสบายๆที่นั่น ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกังวลว่าจะมีผีสางอะไรหรอกน่าคฤหาสน์กลางป่าไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกเนอะ เนอะ เนอะ เพราะงั้นเรามาผ่อนคลายสบายๆกับคฤหาสน์กลางป่าจากคุณลุงห่างๆที่ไม่แทบจะไม่รู้จักกันดีกว่า ว้าว อืม นี่คือในคฤหาสน์สินะ ไหนดูสิ เงาของต้นไม้ข้างนอกสินะ นี่คือคุณลุงเหรอ อืม ดูทรงน่าจะเป็นแบบพวกทำยาหรือว่าเป็นหมอนะ ดูจากหน้าปกเกมแล้วไอ้ตราสีแดงๆนั่นก็เหมือนกับตราทางการแพทย์อะ ที่เป็นงูขดๆอะ อืม ต้นไม้เพียบเลย ก็แค่ต้นไม้ล้อมรอบ แล้วทำไมมันละเกะละกะแบบนี้ล่ะ เอ๊ะ ห้องใต้บันไดเหรอ ล็อก มีอะไรเปิดได้ไหม ไม่มีแฮะ อืมฮึ อันนี้อะไรวะ เป็นกระเบื้องเหรอ ก็คงจะกระเบื้องละมั้ง อืม อะไร มีจดหมาย นั่นจดหมายหรือกระดาษธรรมดา แต่ว่ามันวางอยู่ตั้งแต่แรกเหรอ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย ไหนดูสิ ถึงมิสแอนดี้โช ผมมีความซาบซึ้งอย่างยิ่งที่คุณเดินทางมาดูมรดกของคุณด้วยตาตัวเอง อย่างที่เห็น ครั้งหนึ่งมันเคยหรูหราหมาเห่ามาก่อน ถ้าได้ปรับแต่งอีกหน่อยก็ไปขายท่าตลาดได้เลย ติดแค่ของสะสมส่วนตัวของผมในห้องใต้ดิน ของพวกนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำงานได้ ถ้าคุณจัดการเอาของพวกนั้นออกไป น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว กุญแจน่าจะอยู่ชั้นบน เมื่อจัดการเรียบร้อยให้ติดต่อมาหาผม และผมจะติดต่อเจ้าหน้าที่ในวันต่อมา หวังว่าจะได้ข่าวคราวตอบกลับ ขอให้โชคดี แล้วทำไมลุงไม่มาจัดการเองอะ มันต้องมีเงื่อนงำบางอย่างแน่เลย ไม่น่าไว้ใจและอีลุงนี่ อืม เอ๊ะ มีซองอันนี้อยู่ด้วยเหรอ ตอนตอนไหนอะ ไม่มีใครเห็นถึงความพยายามของฉัน ยาที่ฉันมอบให้กับลูกของตระกูลเอลเดอร์นั้นถูกเอาไป และพ่อแม่ของเอลเดอร์นั่น ชวนฉันไปงานแสดงความยินดีของพวกมัน แน่นอนว่าฉันจะต้องตอบรับไป ต้องไปแน่ นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะได้ตำแหน่ง และมีชื่อเสียงในเมืองใหญ่ คุณลุงน่าจะทำงานเกี่ยวกับยาจริงๆนะ และเอลเดอร์นี่คือคู่แข่งเหรอ อืม มีอะไรที่เออ แต่เปียโนได้เหรอ ติ้ง ตอง แตง ตง <laughs> ติ้ง กลับไปสูงแฮะ แล้วข้างนอกเราจะมีอะไรเปลี่ยนไหมนะ ก็ยังมีต้นไม้ล้อมรอบอยู่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเสียงฟ้าร้องจะเข้าไมค์หรือเปล่าแฮะ ตอนนี้ฝนตก หรือจะไม่มีอะไรนะแถวนี้ ก็ยังล็อกอยู่ อันนี้มันเขียนว่าหนึ่งขีดสี่แสดงว่ายังมีอีกสินะ มีจดหมายอยู่สี่ฉบับเนาะ หวังว่าจะไม่พลาดไปสักอันนะ ต้องดูให้ดีแหละ อืม ไม่มีอะไร เงียบจังเลยนะ แต่ทำไมลุงไม่มาเองนะ เรื่องแบบนี้ ทำไมสุดทางต้องเป็นเก้าอี้ด้วยอ่ะ หน้า <laughs> มันการจัดบ้านนี่น่าวังเวงมากเลยน่า มันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆอ่ะ แล้วทางตรงนี้มันก็ดูอับอับ ไม่มีแม้แต่หน้าต่าง มีแค่ตรงนั้นน่ะ อ๋อ อีกฉบับหนึ่ง หยิบไว้ก่อนดีกว่า โอ้ย หยิบยากจัง นี่มันเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง ฉันไม่น่าต้องการมันเลย ฉันไม่น่าไปที่นั่นเลย เจ้าสารเลวนั่น ทั้งท่าทางที่มันพูด ท่าทางที่หัวเราะ ไปยังเลือดพวกนั้น มันไม่ใช่มนุษย์ ใช่ ฉันเองก็เหมือนกัน ฉันเองก็หัวเราะอย่างชั่วร้าย เข้าร่วมขับขานและร่ายคาถา มีบางอย่างอยู่ในห้องกับพวกเรา ฉันรู้สึกได้ ฉันเห็นมัน แต่ฉันจำรูปร่างของมันไม่ได้ เอลเดอร์บอกว่าฉันควรกลับบ้าน มีอีกหลายอย่างที่ฉันต้องเรียนรู้ อะไร เห็นอะไร น่าจะเป็นลัทธิศาสตร์มืดแล้วล่ะ ไอเอลเดอร์เนี่ย ดูเหมือนมีใครถูกโยนงั้นเหรอ ถูกเขวี้ยงใส่กระแทกตรงนี้นะ อืม บางทีอาจจะได้ใช้ประโยชน์ทำไมมันดูมืด มีไฟไหม อืม มันมืดจริงๆ พอหยิบไฟฉายถึงได้รู้ว่ามันมืดขนาดนี้เลยเหรอ อืม ได้แค่ลิ้นชักเดียวเหรอ หยิบกุญแจแล้วมันต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลย มันต้องมีแน่ๆ ต้องมีแน่ๆ สาม สอง หนึ่ง เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เออ โอ้โห ฟ้าร้องครืน อะไรจะเป็นใจให้ขนาดนี้ ทำไมดาวขึ้นแล้วล่ะ โห เดี๋ยวนะ ข้างนอกหน้าต่างนั่นก็ฝนตกเหรอ เฮ้ย หึ ใช่จริงๆ ข้างนอกในเกมก็ฝนตก ฮัลโหล ตั๊กแตนยองโยเหรอ ไหน ไปไหนอ่ะ ฮึบ คงไม่ได้ เฮ้ย คอยยังชั่วหน่อย อะไรอ่ะ เฮ้ รูป รูปเหรอ เฮ้ย ขนลุกเลย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว แล้วกล่องมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เพิ่งรู้ตัวว่าไม่มีกล่องดันแล้ว แล้ว ฮะ มันแพ้แสงนี่เอง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ได้เจ้ามือ กดเปียโนไม่ได้แล้ว เหรอ กดได้ กดได้ แต่ว่าไม่มีเวลามาเล่นนะ เอาไงดีล่ะ ฮะ ทำไมมันแตกอ่ะ มันแตกจากข้างใน เดี๋ยว แตกจากข้างในได้ไง มันต้องแตกจากข้างนอกไม่ใช่เหรอปกติอะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ เดี๋ยวเอาไฟฉายฟาดหัว เฮ้ย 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 เกือบไปแล้ว อะไรอะ อะไรอยู่ตรงนั้น ระวังไว้ ระวังไว้ เกือบไม่ทันอะตะกี้อะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีเวลาอ่าน ฉันลืมมันไม่ได้ อีโบนาสตานั่นกำลังพูด สีแดงกำลังกู่ร้อง ความกระหายผูกมัดเราด้วยร่างกายของเราไว้ ฉันต้องปฏิเสธคาถาแห่งทองคำนั่น ปฏิเสธ และจำไว้ ปฏิเสธ และฉันยังได้ยินพวกมันอยู่ เสียงสวดของพวกมันทำฉันแทบบ้า แต่ฉันเป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ไม่มีเสียงแตกแตก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นหัว อย่าบอกนะว่านั่นคือลุงน่ะ เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  น่าจะใช่ลุง ลุงน่าจะกลายร่างไปแล้ว อุ้ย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 โห ออกก่อน อ่านแบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่า ฉันยังคงฝันเรื่องนี้อยู่ คนไข้มาหาฉัน นั่งที่โต๊ะ ตรงข้ามกันด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ ฉันเจอมีดที่เอลเดอร์ให้ฉันมาซ่อนอยู่หลังเตาไฟ มันตามหาแขกของฉัน กรีดผิวหนังของเขาแหวกท้องออกมา ไม่มีซึ่งความเจ็บปวดใดๆ บาดแผลพวกนั้นราวกับกำลังยิ้มอยู่ มันพูดคำบางอย่างที่คุ้นๆ ฉันใกล้จะเข้าใจมันแล้ว มีดกับเตาสินะ ต้องไปที่นั่นใช่ไหม เหมือนข้างบนน่าจะมีเตาแหละข้างบนน่ะ เอาละฮึบ สู้ไว้ แต่ว่าเอามีดไปทำอะไรก่อน มาที่พิธีเหรอ ทำพิธี โอ๊ะ เอาล่ะ ไม่ต้องกลัวไป วิ่งก็ไม่ได้อีก มันกลัวไฟ ตอนนี้เราไม่ต้องอ่านอะไรอีกแล้ว ไม่มีให้ต้องกังวลแล้ว เฮ้ย โอ้โห ไปทาง เดินหันหลังเลยจ้า แต่ก็กลัวมันเซอร์ไพรส์ด้านหลัง ไม่นะ ไม่นะ คงไม่ทำตัวน่าเกลียดแบบนั้นนะ โอ้โห นี่ไง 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 ได้แล้ว มีตราด้วย มีพิธีแน่นอน ฮึ ดังเสียง ผ่านหัวมา อีกนิดเดียว ทำไมมันรู้สึกไกลไกล ฮึบ อุ้ย เอ๊ะ ต้องไปทางไหนเนี่ย ฮึบ เอ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่านะ เอาละ จบกัน สักที เอ๊ะ มาเลย ไอ้ตั๊กแตนยองโย่ ชิเน่ ตายซะ ฉันเริ่มเกลียดที่นี่ ในขณะที่อยู่ภายในตัวมัน ทั้งมันและฉัน ถูกผูกพันเข้าด้วยกัน อิสรภาพที่ฉันใฝ่หามานาน หวังว่าจะนำมาซึ่งการไถ่บาป ฉันได้ลืมเลือนคำตอบอันดำมืดนั่นไป เธอได้เปิดประตูนั้นให้ฉัน ฉันต้องขอขอบคุณจริงๆ พวกเราขอขอบคุณ รอด สำหรับเกม Husk ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถือว่าเป็นเกมสั้นที่โอเคเลยนะ แต่ว่าน่าเสียดายถ้ามันมีเนื้อเรื่องมากกว่านี้ หรือปีศาจมันตายยากมากกว่านี้ก็คงจะดี มันตายง่ายไปนิดนึงอ่ะรู้สึก แล้วก็พอรู้ว่ามันแพ้แสงมันก็ง่ายอ่ะ ว่าไงดี ยก เออ แต่ว่ามัน <laughs> ตอนที่กำลังอ่านอยู่อ่ะ มันก็เข้าใกล้ได้ด้วยเหมือนกัน คือแบบ <gasps> อะไรของแก แต่ปีศาจนั่นไม่แน่ใจว่าเป็นลุงเจ้าของคฤหาสน์หรือเปล่าเนี่ยสิ อาจจะเป็นลุงเจ้าของคฤหาสน์ก็ได้ เพราะว่าดูท่าในจดหมายแล้ว ท่าทางว่าเขาจะบ้าไปเรียบร้อยแล้ว บ้าคลั่งไปแล้ว แล้วก็รูปภาพนั่นอีก สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย